สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะบอกกับเพื่อนๆว่า เราสามารถขายขวดขายกระป๋อง ขายกระป๋องน้ำอัดลมขวดน้ำอัดลมได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หลังจากเราได้บิลขายขวดแล้วเราก็สามารถไปใช้เป็นส่วนลดเงินสดในร้านค้าได้เลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ชื่อช่อง Renu วาไรตี้สาวบุรีรัมย์กับหนุ่มนอร์เวย์นะคะ ไปชมกันนะคะเพื่อนๆแฟนไปช้อปปิ้งบ่อยๆนะคะ ก็เลยเก็บสะสมขวดลองทำดูค่ะ เพื่อนๆ พามาขายขวดค่ะ สัญลักษณ์ว่าเราขายขวดได้ค่ะ นะนี่นะคะให้สังเกตว่าเราขายได้เราจะดูตรงนี้เนาะลองกันนะคะเพื่อนๆ A little water is okay. Put inside. ส่วนกระป๋องนี้ก็ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ให้สังเกตว่าขายได้ แฟนกินเยอะค่ะ Stop now darling. มันมีสองตู้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ตู้สีฟ้า อ่ะ แฟนกำลังจะเท What the price? One or two?
This price?
อ่ะ ปิดแล้วค่ะ Let's go. And after that ดูยอดเงินนะคะ Many ได้ 98 โครนค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ตอนนี้ 98 โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะเอาบิลออกมานะคะ สนุกดีนะคะเพื่อนๆ รวม 2 บิลแล้วเราได้100กว่าโครนค่ะ อันนี้เป็นตู้ที่ 1 ตู้นี้ที่พัดหยอดครั้งแรกได้ 18 โครนนะคะเพื่อนๆ Total how many? 98 เป็น 116 ค่ะเพื่อนๆ
116.
Yeah เราได้2ใบ ดูซิเราจะได้ขนมได้ช็อกโกแลตไหมคะ สนุกดีค่ะเพื่อนๆ มาดูวิธีการจ่ายนะคะ สแกน QR code นะคะเพื่อนๆ Put here. This price show.
Yeah.
อ่า
98 80.
เราซื้อของนะคะเพื่อนๆ199เอ่อ193เนาะ แล้วก็ขายขวดได้ เราจ่าย มาดูกันค่ะเพื่อนๆซื้ออะไรมาบ้าง นี่ ได้ไข่นะคะเพื่อนๆ ไข่ 18 ฟองนะคะ ชามใส่มาม่านะคะเพื่อนๆ ชามใส่มาม่า ตามรูปนี้เลยนะคะ นางบอกว่าจะใส่ของร้อนนะคะ ซื้อมาสองอันนะคะ แฟนบอกว่าใส่ของร้อนซื้อถ้วยที่กัน แล้วก็ไอติมช็อกโกแลตอีกแล้วค่ะ หมูบดค่ะ ขนมปังนะคะ วันนี้ซื้อของหมดไป ยอดรวม นี่นะคะเพื่อนๆ เราได้ส่วนลดจากการขายขวดด้วยก็เลยจ่ายไป 923 โครนค่ะ ปกติซื้อหมดเป็นพันนะคะ วันนี้จ่ายไป 923 โครนค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆวิดีโอนี้นะคะ เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะพัดเพียงแต่คิดถึงนะคะว่าถ้าที่บ้านเราหรือจังหวัดเราประเทศเรามีแบบนี้ก็คงจะสะดวกมากขึ้นนะคะเพื่อนๆเราจะได้นะคะเก็บขวดเก็บอะไรไปขายได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีปริมาณเยอะๆนะคะ ไปแลกเป็นส่วนลดในการซื้อของขอบคุณสำหรับการกดติดตามให้เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ